สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนเดิมครับเพื่อนครับเจอวันนี้หนุ่มน้ำมนต์พาเพื่อนๆมาชมกับเจ้าตัว Mitsubishi Triton 4 ประตู 4 Wheel Drive ครับและแน่นอนครับรถคันนี้หมดปลดระวางมาจาก Mitsubishi Thailand ครับซึ่ง ใจเช่าเราไปเพื่อแต่งโชว์ให้กับลูกค้านะครับเพื่อนๆครับรถตอนนี้เรามีอยู่ 2 คัน 2 สีนะครับก็คือสีส้มและสีดำเดี๋ยวผมจะทยอย พาเพื่อนๆดูทีละคันแล้วกันนะครับเดี๋ยวส่วนเบื้องต้นนะครับในส่วนของที่มาของรถคันนี้ รุ่นนี้มี 2 คันนะก็เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะเพื่อนนะแล้วก็เป็นรถปี 22 นะครับไมล์วิ่งแค่ 5,000 กับ 7,000 เท่านั้นเองเพื่อนๆครับราคาเดี๋ยวท้ายคลิปผมแจ้งอีกทีหนึ่งในส่วนของเจ้าตัวสเปครุ่นนี้นะเพื่อนครับ เขาแต่งมาเรียบร้อยนะครับก็คือมีการใส่ชุดยศไปเนี่ยประมาณน่าจะ 4 นิ้วนะเพื่อนนะเท่าที่ดูด้วยสายตานะเพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว โช้คอัพนะครับเป็นตัว strut ปรับเกลียวด้านหน้าแล้วก็มีตัว คานอัพก็คือตัว ยกสูงนั่นเองมีเต็มชุดเลยทีเดียวพี่จะบอกเพื่อนๆว่ารถคันนี้รุ่นนี้2คันนี้นะครับ ราคานี้พร้อมกับชุดนี้ไปเลยเพื่อนๆนั่นคือความคุ้มค่าที่เพื่อนๆจะเอารถคันนี้ไปใช้ก่อนที่จะตัดสินใจไปซื้อป้ายแดงให้มาดู2คันนี้ก่อนผมบอกเลยว่าเพื่อนๆครับ2รุ่นนี้ออกห้างนะครับราคา1ล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะ1,099,000 บาทนะครับแต่บอกราคาไปแล้วกันในส่วนของ ตัวราคาเนี่ยนะครับก็คือ2คันที่เรามีตอนนี้เราเปิดแค่ 829,000 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆครับหายไป 200,000 กว่าบาทเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแต่ละคันแล้วกันว่าความสวยงามแต่ละคันนั้นมีอะไรบ้างไปดูกันครับครับผมสวัสดีครับผมเพื่อนๆครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยสำหรับ2คันนี้ใครดูวิดีโอชุดนี้อยู่นะครับแล้วกำลังตัดสินใจว่าอยากไปซื้อรถ 4 wheel drive ยี่ห้อ Mitsubishi นะครับป้ายแดงสักคันหนึ่งเบรกนิดนึงนะแล้วมาชมคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับมาทำความรู้จักกับเจ้าสีส้มนี้ก่อนเลยนี่คือ Mitsubishi Triton นะครับปี 22 นะปีเดียวนะเพื่อนนะรถวิ่งแค่ 5,000 กว่ากิโลนะครับ 5,000 กว่ากิโลตัวนี้นะครับหัวใจเขามาด้วยเครื่อง 2.4 ไมล์เวทครับเพื่อนครับ181 แรงม้า 430 นิวตันเมตรที่รอบ 2,500 รอบครับเพื่อนๆครับ มันคือรถที่ สมรรถนะสุดยอดอีกรุ่นหนึ่งในกระบะเมืองไทยเลยทีเดียวนะเพื่อน นี่คือที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นรถที่หมดปลดระวางนะครับ จากองค์กรก็คือบริษัทแม่เขาเลยนะครับเขาเช่าเราไปเพื่อที่จะนะครับเอาไปแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ให้กับเป็นตัวอย่างลูกค้าที่จะมาซื้อรถป้ายแดงนะครับ ถามเพื่อนนี่ชุดยกนะ อันนี้ทีละ step นะเพื่อนนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ LED โปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับมีพร้อมแบบรูปสวยแบบนี้เลยแบบรูปตัว L นะ ไฟตัดหมอกนะครับเป็นไฮโดรเจนนั้นเพื่อนนะ อันนี้คันนี้ยังเป็นล้อ standard อยู่นะยาง Bridgestone นะขอบน่าจะเป็นขอบ 18 นั่นเพื่อนนะ อันนี้เดี๋ยวผมพาชมรอบๆก่อนนั่นเพื่อนนะ ในส่วนของคันสีส้มนะครับก็มี pop-up ก็คือ ส่วนของฝาปิดท้าย Carry Boy ที่เป็น ไฟฟ้ามาด้วยนะเพื่อนนะ นี่ สวยงามมากเพื่อนๆครับใครที่อยากได้รถ 4 wheel เอาไปลุยป่าลุยสวนใช้งาน อย่าพลาดเลยนะครับผมบอกเลยว่า2คันนี้คุ้มสุดๆเพราะว่ามันมาพร้อมกับชุดแต่งเรียบร้อยเพื่อน นี่คือเขาแต่งโชว์นะแล้ว ทุกอย่างครบหมดยก4นิ้วนะถ้าผมดูสเปคไม่ผิดนะเพื่อนนะนี่ดูด้วยสายตานะ ก็ คุ้มสุดๆมาดูด้านในกัน ในส่วนของรุ่นนี้นะเพื่อนก็เป็นเบาะนะครับ หนังแท้จากโรงงานนะครับ หนังแท้จากโรงงานนี่ดูสวยๆเลย สวยงามมากครับ แล้วก็ในส่วนของ มิตซูบิชินะครับตัวท็อปเขาจะมีตัวกรอง อากาศให้ สุดยอดไหมนี่คือมีให้เลยนะเพื่อนนะ มีให้เลยนะครับ มา เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่ง คนขับ เนี่ยเพื่อนๆเอ้ย ไม่ต้องไปทำแล้วนะครับคือซื้อในราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่ถ้าอยากเท่อย่ารอมากกว่านี้ก็ใส่โป่งใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ น่าจะโป่งนี่4นิ้วนะ ไปใส่6นิ้วแล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นออฟโรดนะออฟลึกๆหน่อย มันก็สุดยอดแล้วครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับประหยัดไป 200,000 กว่าบาทจากราคาออกห้างนั้นเพื่อนนะ เป็น push start นะครับและที่สำคัญนะครับตัว traction control นะครับ ตัวเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับ และที่สำคัญคือ paddle shift ครับนี่ เกียร์ออโต้6 speed เล่นไปเลยเพื่อนนี่ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 5,015 กิโลเท่านั้นเองครับน้ำมันเกือบเต็มถังเลย พร้อมกับจอนะครับเป็นจอ touch screen นะครับ นี่เลือกโหมดเอานะครับเพื่อนเลื่อนเอาเลยนะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเช่น นี่ครับจุดอัพไซต้านะครับ อันนี้คือปิดเซ็นเซอร์ด้านหลัง เปิด on off ของตัว diff lock นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การใช้งานอย่างอื่นอย่างเช่น นี่ ตัวปรับเกียร์นะครับโดยตำแหน่งนี้นะครับก็คือ วิ่งธรรมดาไม่มีฝนไม่มีอะไรวิ่งถนนธรรมดาก็ใส่เป็น2 high ไปมี4 high แล้วก็4 low แล้วอย่าลืมนะครับรุ่นนี้มี4 step ให้เล่นเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะวิ่งปกติ4 high 4 4 low 4อีกแล้วมี4 L 4เอาไว้แบบลุยจริงๆอ่ะ อันนี้คือสุดยอดของ มิตซูบิชิไทยแลนด์นะมิตซูบิชินะครับที่เขา ใส่มาให้นะครับอันนี้คือ กดปุ่มปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าตัว วิ่งลงทางลาดชันโดยอัตโนมัติคือปปุ่มนี้เราปล่อยให้มันวิ่งเลยครับมันจะวิ่งไม่เกินความเร็วไม่เกิน7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็มันจะทำงานนะครับในส่วนฟังก์ชันอย่างอื่นนะครับก็ เสริมกันไปในส่วนของเบาะหนังและที่สำคัญ เบาะไฟฟ้าตำแหน่งคนขับนะครับรุ่นนี้จะได้เป็น คนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ในส่วน ด้านหลังโหกริปมากนึ่งมันเป็นรถโชว์นะเพื่อนๆนะ มันก็คือรถป้ายแดงคันหนึ่งนี่แหละครับ แต่จด ทะเบียนมาเรียบร้อยนะครับใครซื้อสดก็โอนเป็นชื่อตัวเองภายใน 3-4 สัปดาห์ก็ได้เล่มแล้วนะครับ นี่เห็นไหมตัวปรับอากาศกรองแอร์ให้ สุดยอดครับเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาในส่วนของ การเช่าของเรานะครับนี่ อ่ะปิดให้เพื่อนๆดู ยังไง อ่ะ pop-up เข้าทำงาน ตายแล้วค้าง <laughs> โอเคขำๆนะครับก็ในส่วนของ pop-up ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ชมคันสีดำกันส่วนคันสีดำนั้นก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับก็คือเป็นเจ้าตัว Mitsubishi Triton 4 ประตูออโต้นะครับ 4WD หรือ 4 หรือขับ 4 นั่นเองนะครับก็เป็นรุ่น GTP Auto 6 Speed นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ แต่งโชว์เช่นกันนะครับเป็นล้อเดิมของโรงงานนะครับ อันนี้ ใส่ชุดอาร์มต่างๆ แต่งขึ้นมาประมาณ 4 นิ้วเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมลุยได้เลยนั่นเพื่อนอ่ะเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ในส่วนคันสีดำก็ได้ อีกอารมณ์หนึ่งนั้นเพื่อนนะก็คือดุดันตามสีเขาแหละ และเป็นสีที่ยอดนิยมมานานช้านานแล้วนะครับ ใครชอบ สีดำก็จัดไปครับเพื่อนครับ สวยงามมากนะครับ นี่คือรถมาจากศูนย์อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะ ยังไม่ได้เคลือบ สีให้ยังไม่ได้ชงรถให้นะครับ มันก็เลย อาจจะยังไม่เอี่ยมขนาดไหนนะครับ ขนาด ให้ถูกใจขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอใครมาซื้อก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวหนุ่มน้ำมนต์จัดให้ครับ แน่นอนอยู่แล้วการดูแลกัน อ่ะเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูคันสีดำฟังก์ชันต่างๆเหมือนกันนะครับเพื่อนฟังก์ชันต่างๆเหมือนกันเลย เบาะหนัง นะครับ เบาะหนังแท้โรงงานของมิตซูบิชิ ตัวกรอง อากาศนะครับ ฆ่าเชื้อโรคก็มี มาจากสเปคของเขาเลยนะครับ ส่วนคันสีดำนะครับก็ ไม่เดี๋ยวพาไปดูเนาะ มาดูอีกโซนหนึ่งก็คือ ระบบความปลอดภัยของเจ้าตัวมิตซูบิชิไททัน นอกจากมี เซ็นเซอร์เห็นไหมเพื่อน เซ็นเซอร์อ่ะดูเซ็นเซอร์นี่หัวเซ็นเซอร์นะครับอยู่ใกล้ไฟเลยมองไม่เห็น มีอยู่ 4 จุดเลยนะเพื่อนนะเซ็นเซอร์ด้านหน้า เผื่อนะครับ เนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหน้า และที่สำคัญครับเขามีเห็นไหมฮะ กล้องหน้า และนู่นครับ นี่คือส่วนของตัว safety อีก หนึ่ง ฟังก์ชันที่เพื่อนๆได้รับจากรถนี้คันนี้ไปก็คือเตือนก่อนการชนด้านหน้า หรือเบรกให้ก่อนการชนนั่นคือลด ความเสียหายในการชนที่ มากขึ้นนะครับ ก็ช่วยได้ ระดับหนึ่งเลย เป็นเทคโนโลยีที่ รถสมัยนี้ต้องมีนะเพื่อนอ่ะมาดูภายในกันเลยครับ ในส่วนคันสีดำนี้ นะครับ สวยงามเหมือนคันสีส้มนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเสถียรภาพในการทรงตัว traction control นะครับเตือนก่อนชนด้านหน้า ปรับไฟหน้านะครับ push start นะครับ แล้วก็ในส่วนของ paddle shift นะครับ ก็เล่นได้เลยบวกลบนั่นเพื่อนนะ นี่ paddle shift นะครับเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ครับ 7,072 กิโลเพื่อนน้ำมันครึ่งถังครับคันนี้จัดไป ส่วนของหน้าจอก็เช่นกันละครับ เหมือนกันเลยนะ ก็เป็น touch screen นะเพื่อนนะ touch screen ครับแบบนี้เลยนี่สวยงาม ส่วนฟังก์ชันอย่างอื่นก็อย่างที่คันสีส้มได้บอกไปนะครับ ก็เหมือนกันเลย เกียร์ออโต้นะครับคันเกียร์ทรงสปอร์ตนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ส่วนตัวลูกเล่นของเกียร์เขาเนี่ย Shift on the Fly นะครับ ก็ เป็นเกียร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกียร์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ค่ายหนึ่งในกระบะเมืองไทย เลยทีเดียวนะเพื่อนนะ นี่คือนะครับ รถที่เข้ามาในส่วนของ โกดังของเราเพื่อนๆนะ แล้วก็ จะบอกว่าในส่วนของ ราคานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งไปเลยแล้วกันเนาะคันสีดำเพื่อนๆคันสีดำนี้ราคา 819,000 บาทครับ เพราะว่าไม่มี pop-up นะ อันนี้คือแจ้งเพื่อนๆไปเลย ส่วนคันสีส้มนี้ราคามาแล้ว 829,000 บาทครับ ต่างกัน 10,000 เพราะว่ามีตัว pop-up Carryboy แค่นั้นเอง ใครอยากได้คุ้มๆก็คันสีส้ม แต่มันก็คุ้มทั้ง 2 คันแหละครับเพื่อนเนาะ ก็นี่คือในส่วนของ Mitsubishi Triton 4 ประตู ขับ 4 4 wheel ที่หลายๆ คนกำลังมองหาอยู่และวันนี้มาถึงแล้วครับ อย่าพลาดนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมา 083 010 5050 ทักมาเลยหนุ่มน้ำมนต์คนมะนาวรอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามไปแล้ว สวัสดีครับ